การตัดเส้นด้วยคำสั่ง Trim เราใช้คำสั่ง Modify Trim หรือคลิกบนปุ่มไอคอน Trim หรือพิมพ์คำสั่งย่อ tr แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ Select Cutting Edge ให้เลือกเส้นที่ทำหน้าที่เป็นขอบตัด หากเราคลิกขวาในบรรทัดนี้ โปรแกรมจะเลือกเส้นขอบตัดให้โดยอัตโนมัติ การให้โปรแกรมเลือกเส้นขอบตัดให้โดยอัตโนมัติเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็ว แต่ถ้าหากมีเส้นจำนวนมากๆ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเลือกได้ ในที่นี้ให้คลิกขวาเพื่อให้โปรแกรมเลือกขอบตัดโดยอัตโนมัติ เมื่อปรากฏข้อความ Select Object to Trim เราสามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 หรือคลิกที่มุมขวาล่าง คลิกมุมบนซ้ายเพื่อเลือกวัตถุแบบ Crossing คลิกมุมขวาล่างมุมบนซ้ายเพื่อเลือกวัตถุแบบ Crossing คลิกบนเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 เมื่อตัดเส้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกบนปุ่ม Undo เพื่อย้อนกลับ ต่อไปเราจะศึกษาวิธีการใช้คำสั่ง trim โดยเลือกเส้นขอบตัดด้วยตนเอง ใช้คำสั่ง trim โดยพิมพ์คำสั่งย่อ tr และกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ select cutting edge เลือกเส้นขอบตัดที่เราต้องการ เมื่อปรากฏข้อความ select object ให้คลิกขวา คลิกบนเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 และคลิกขวา คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง trim เลือกเส้นขอบตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 และคลิกขวา ตัดเส้นโดยคลิกจุดที่ 1 คลิกมุมขวาด้านล่าง มุมบนด้านซ้าย เพื่อเลือกวัตถุแบบ crossing แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เลือกเส้นขอบตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา เลือกเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง trim เลือกเส้นขอบตัดจุดที่ 1 แล้วคลิกขวา เลือกเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา นั่นก็เป็นวิธีการใช้คำสั่ง trim โดยเลือกเส้นขอบตัดด้วยตนเอง การใช้คำสั่ง trim ในกรณีที่เส้นไม่ได้ตัดกันจริง หรือเส้นไม่ได้พาดผ่าน เราใช้คำสั่ง modify trim เมื่อปรากฏข้อความ select cutting edge เลือกเส้นขอบตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา ทดลองเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนเส้นจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 เราไม่สามารถตัดเส้นได้หากเส้นไม่ได้ตัดกันจริง ให้พิมพ์ตัวเลือก edge โดยพิมพ์ e แล้วกดปุ่ม enter เลือก Extend โดยพิมพ์ตัว E แล้วกดปุ่ม Enter แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนเส้นที่ต้องการตัดจุดที่ 1 หรือคลิกมุมล่างด้านขวามุมบนด้านซ้าย เพื่อตัดเส้นจำนวนมาก คลิกมุมขวาด้านล่าง มุมบนด้านซ้าย เราจะสามารถตัดเส้นถึงแม้ว่าเส้นไม่ได้ตัดกันจริง กำหนด Edge Mode กลับมาเป็น No Extend เช่นเดิม โดยพิมพ์ตัวเลือก E แล้วกดปุ่ม Enter พิมพ์ตัวเลือก N เพื่อเลือก No Extend แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง Trim เหตุที่เราต้องกำหนด Edge Mode กลับมาเป็น No Trim เช่นเดิม เนื่องจากคำสั่ง Trim นั้นใช้ตัวเลือก Edge Mode ร่วมกับคำสั่ง Extend ในกรณีที่เราต้องการตัดเส้นจำนวนมาก เราใช้คำสั่ง Modify Trim เลือกเส้นขอบตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 จุดที่ 5 จุดที่ 6 แล้วคลิกขวา เมื่อปรากฏข้อความ Select Object to Trim ให้พิมพ์ตัวเลือก F เพื่อเลือก Fence Mode แล้วกดปุ่ม Enter ให้แน่ใจว่า OSnap อยู่ในสถานะปิด แล้วคลิกจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา พิมพ์ตัวเลือก F แล้วกดปุ่ม Enter เพื่อเลือก Fence Mode คลิกจุดที่ 3 จุดที่ 4 แล้วคลิกขวา พิมพ์ตัวเลือก F แล้วกดปุ่ม Enter เพื่อเลือก Fence Mode คลิกจุดที่ 5 จุดที่ 6 แล้วคลิกขวา พิมพ์ตัวเลือก F แล้วกดปุ่ม Enter คลิกจุดที่ 7 จุดที่ 8 แล้วคลิกขวา แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง Trim นั่นก็เป็นวิธีการตัดเส้นด้วยคำสั่ง Trim